เอามึงฝาบ้างกูปิดซับมึง
สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องช้างเฝดนะคะ วันนี้หนึ่งหนุ่มกับหนุ่มหนึ่งสาวนะคะ ชวนกันมาเดินเล่นนะคะ เดินเล่นออกกำลังกายยามเย็นนะคะ อีหยังอีหยังล่ะ
ออกกำลังกาย
คือมวนแต่ละออกกำลังกาย
ร่างกาย
อืม
อ๋อ
อันนี้อันนี้เป็นออเดิร์ฟนะคะนี่เป็นออเดิร์ฟ
หนี
ยังไงพี่ๆอ่าแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ อ่า เดี๋ยวรอชมนะคะ เดี๋ยวถึง
ไปหาเพื่อน
หนึ่งหมื่น sub นะคะหนึ่งหมื่น sub พ่อใหม่บอกเดี๋ยวจัดเต็มให้นะคะ
รู้ยว่าเต็มดอกครับ
ยังไงก็
เต้นโซ่ก่อนเบิ้งเต้นโซ่เบิ้ง
ช่วยช่วยดันให้ถึงหนึ่งหมื่น sub ไวๆด้วยนะคะ
โซ่เบิ้ง
ถ้าใครอยากเห็นพ่อใหม่อ่ะแดนนะคะ
อายก แต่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 
<laughs>
ยกยก
เอา
อันนี้แค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มรอหมื่นรอหมื่นซับ
เยอะ เยอะเยอะเออห่าวทลามือนี้คือห่าวทลา
รอหมื่นซับเนาะ
ได้ออกจากบ้านละห่าวทลา
แต่
<laughs> เยอะ
เป็นสาวอะไรครับ
ดูไข่มุกร้องหาแล้ว อันนี้มาเต้นมาเต้นให้คุณตาดูนะคะ
คุณตาเต้นให้วัยรุ่นดูหน่อยสิ
คุณตาเต้นให้วัยรุ่นดูหน่อย คุณตาไม่มีแรงแล้ว ดูคุณตาก็ยืนมองหลานๆนะคะ
ทำไมวัยรุ่นคุณตา
โอ้ยหลานๆทำอะไรกันเนาะ หลานๆเองมาทำอะไร
คุณตาไม่มีตาเนาะ
คุณตา ตาเสียหนึ่งข้างใช่ไหมคะ
ใช่
แต่แต่ แต่แต่แต่
คุณตางาเดียวนะคะ
สั่งมาเต้นมาเต้นเองเลย
คุณตางาเดียวตาเดียว
งาเดียว
โอ้ยหยาเขาอุ้ย
ตาเดียว ตอนนั้นก็คุณยายได้ล้มไปแล้ว
โอ้ย
คุณตาก็คงจะเหงานะคะดู
สองตา
อันนี้ดมบ่ไหม ดมบ่
ดมกิน
ดมกินมันบ่
สัมผัสกิน
คุณตากินกับคุณเครืออยู่ดอกวะ <laughs> อยู่ฟังตรงขามกันนี่เอง
มื้ออื่นมื้ออื่นจัก สี่โมงครึ่งห้าโมง แปดโมง ฮะ
ส่ง
แล้วก็
เขาจะไปไหนต่อคะไหนว่าจะพาไป ไปหาโมเมไหม
ไปกวนๆอยู่
แต่เจ้าของเขาไม่อยู่นะคะ
ไม่เป็นไรแค่เดินผ่าน
ไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เป็นไรเดินผ่านเฉยๆใช่ไหม
สักวันสักวัน มาแล้วแขกมาแล้ว สักวันสักวัน
ยังไม่เดินนะคะ ยังไม่เดิน
ปาตมาปาตมาไปย้อนได้เพื่อนอยู่นะ
สงสัย มองเห็นสาวหรือเปล่า
สวัสดีครับคุณตาหน่อยลูก
สองควานหนุ่มเนี่ย
สวัสดีครับคุณตาหน่อย
โอ้สวัสดีครับคุณตา
เอาไปที่ข้างสวยเร็วๆจ้าสวย
สวัสดีค่ะ เอาสวัสดีค่ะ น้ำเพชรก็สวัสดีค่ะ โอ้ คุณตา คุณตาก็จะบอกว่าพวกเองมายืนกันตั้งนานแล้ว พวกเองเพิ่งคิดได้เหรอ
ตามมาเล่นด้วยกันไหม
คุณตามาเล่นด้วย
<laughs> คุณตาก็อยากเล่นอยู่นะคะดูคุณตาเหมือนจะสนใจหลานๆอยู่นะคะ
มาเรียกคุณตามาเล่นหน่อยสิบุญ
มือ
ทำอะไรเรียกคุณตาใช่ไหม
มาครับคุณตามามา
วักมือมือ
อ่า
มาเล่นด้วยกันเร็ว
มาเล่นน้ำผมแน่มาเล่นน้ำหนูแน่
โอ้ยไปไป
คุณตาบอกว่าโอ้
เลย
<laughs> คุณตาคิดหนักเลยเมื่อกี้คุณตาถอนหายใจเลย <laughs>
ตาเล่นด้วยไม่ได้
โอ้ยวางง่วงเลย วางง่วงเหรอรับแล้ว <laughs> รับแล้ว ดูคะหลับโชว์เลยนะคะรับบ่ไหม
ตาพวกนี้ตาฝั่งไหนมีงาฝั่งนั้นตาดี
จักเดี๋ยว กินยังอยู่แหละ
กินเขี้ยกินไม่
ไปเฮ้า ลงมัน ไปเฮ้า
นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ
ไปเด้อ
หนึ่งหนุ่มกับ
เด้อสองแม่ลูกเขาว่า
หนึ่งสาวนะคะเขาก็ชวนกันมาเดินออกกำลังกายนะคะ ดูไข่มุกก็ร้องหาพี่ทองคำใหญ่เลยไข่มุก เดี๋ยวไว้หลังเอาไข่มุกมาดีกว่าเนาะเอามากับพี่น้ำเพชรเลย <laughs> ให้ให้พี่น้ำเพชรพาเดินดีกว่า
เกือบผู้ใดว่ามีกุญแจรถนำบ่ ทำไงทุกอย่าง
เกือบ <laughs> เก็บได้เกือบ <laughs> เอาเขาจะแวะไปทักทายอ่าเพื่อนเพื่อนร่วม งานนะคะ เมียจ๋า <laughs> เรียกเมียจ๋าเมียจ๋าโอ้เมีย อ่าโมเม วันนี้วันนี้โมเมมีเพื่อนมาหา เดี๋ยวเราอ้อมไปทางนู้นนะคะ เมจ๋าเมจ๋าเมจ๋าก็ดมกลิ่นใหญ่เลยเมจ๋าเนี่ย ลูกสาวลูกสาวพ่อเขียวนะคะ โอ้โหน้ำเพชรน้ำเพชรเข้าไปหาเลยเหรอน้ำเพชร <laughs> ไปไหมทองคำ
โอ้ไม่ไปหาเขา ข้าโยกอยู่นี่เฉย
เอา <laughs> บ่หอดน้องดอกนี่ข้าจะถูนั่น
โอ้มีแห้ง
อันนี้เป็น เพื่อนร่วมงานด้วยกันนะคะเขาไม่ทำอะไรกันนะคะ สนิทนะคะสนิทกัน
เขาไปอยู่กับมันลุ่มสั่งเขาเขาทำไรสั่งเขา
ไม่ได้ทำร้ายเยี่ยมแล้วเยี่ยม
โอ้โหโมเมน่าจะชอบนะคะดู
นี่จ้า
โมเมดมกลิ่นใหญ่เลย อาจจะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็
เอา
พระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินแล้วนะคะ
มันมันตอนนี้มันมันเนี้ย
ดูนะคะโอ้ยโมเมทำไมโมเมดมแต่ผู้ชายอ่ะโมเม
ไม่จ๋า
ที่อยู่โมเมก็ตรงข้ามกับของน้องทองคำน้องทองแท่งนะคะ
ตอนน้ำเพชรอยู่นี่ฮักเลยวะ
หักเลยบอกเหลือไอ้เพชรนี่หักหมด
นั่นเด้นั่นของทองคำมันกระเบื้องเขามาเปลี่ยน
มันเหเลย
เฮ็ดเขาเขาแตกอีกแล้วนั่น
ฮะ
เฮ็ดเขาเขาแตกอีกแล้วนั่นเขาเพิ่งมาเปลี่ยนกระเบื้อง
เอออาคำเนี่ยเป็นสาวบ่ได้ฮะนอนหน่อยออกอย่างเดียวเลย
ทองคำสายหืน เห็นสาวไม่ได้นะคะเห็นสาวไม่ได้
เอาเอา แต่ก็คนก็เอาก็ผีเอา
ดูน้ำเพชรนะคะน้ำเพชรบอกว่าจะมาหาน้องโมเมนะคะ
มันสนใจ
แต่รู้สึกว่าน้ำเพชรนางจะถูอย่างเดียวโอ้ยเบิ้งขึ้นคอมเสา <laughs> น้ำเพชร
มีแห้งเนาะ ไม่ได้เจออะไรใหญ่ๆอย่างนี้มานานแล้ว
น้ำเพชรทำไมหนูทำอย่างนี้ล่ะคะ
มันทำเป็นตัวสิ
<laughs> ทำไมหนูทำอย่างนี้น้ำเพชร
ไม่ได้เจอ
หนูเป็นผู้หญิงนะคะหนูเป็นผู้หญิงนะ
ไม่ได้เจออะไรใหญ่ๆ ถามสิพิษหน่อยนะเพชร โอ้เบิ้ง
ดูทำดูทำดูทำโอ้ action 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 สวย
แต่ละกินใหญ่มีมัด
ทองคำนี่สนใจสาวแน่นอนเลยทองคำ
พุ่น ซึ่งข้างหน้าซึ่งข้างหลังแบบนี้
ยื้อหยายื้อหยา
ดูเขานิ่งมากเลยนะคะโมเมนี่ปกติถ้า
ไปต้องกันเลยตัวนั้น
พ่อกับแม่ขับรถผ่านนะโมเมโอ้โหเป็นเขาเรียกว่าอะไรนักปลาใช่ไหม <laughs> นักปลาอันดับหนึ่งเลยนะคะ
ดูบน เก็บง่วง
วันนั้นก็
เก็บ
ปิกอัพนี่
เก็บ เออลุ่ม
บุบมาแล้วนะคะ
ลุ่ม ลุ่ม
โอ้จะมาลุมเขาเหรอ
ลุ่ม บ่เกี่ยว
เอาแล้วทำทองคำทองคำไหนบอกว่าจะมาลุมโมเมแล้วทำไมไปทำอะไรน้ำเพชร
บ่เกี่ยวมา มาน้ำกัน เก็บ เก็บง่วงแล้ว เก็บ
ดูนะคะ
ไอ้เก็บง่วง เก็บแล้ว
แวะมาเล่นกับเพื่อนหน่อย
เก็บง่วงเออเก็บเก็บเออเก็บ เก็บเออเก็บ
ความจริงก็อยู่ใกล้กันแค่นี้นะคะแต่ก็
เก็บ
ไม่ไม่ได้มาถ่ายกับโมเมเท่าไหร่นะคะ
อืม
ไม่ได้มีโอกาสมาถ่ายกับโมเมนะคะ
เก็บ
ดูเสียงไข่มุกร้องนะคะร้องหาพี่ทองคำละ คิดถึงพี่แล้วนะคะ พี่เพิ่งออกมาเอง
อืม
ไปหาไข่มุกไป
สถานีต่อไปนะคะเขาบอกว่าเขาจะไปรุมน้องไข่มุกต่อนะคะ
โอ้ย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 
รอด้วยสิ รอด้วยสิ น้องไข่มุกน้องไข่มุกร้องหาพี่ทองคำใหญ่เลย คิดถึงพี่แล้ว โอ้โห ได้ยินไหมคะทุกคน <laughs> โอ้โห ร้องใหญ่เลย อันนี้คิดถึงนะคะ คิดถึงพี่นะคะ โอ้โห เสียง เสียงสนั่นเลย ไข่มุกจอมซ่าของเรา วันนั้นก็ พังไอ้นั่นหักนะคะ พัง หลักไม้นะคะ หลักไม้ที่อยู่ ผูกไว้นะคะ เป็นที่ผูกของน้องนะคะ หักเลย เขาโทรมาบอกตอนแรกนึกว่าไข่มุกหลุดนะคะ พอมาถึงที่ไหนได้ เล่นเสาหักนะคะ ซ่ามากเลยนะคะ ดีใจมากเลยนะคะ ไข่มุก พี่มาหาละ พี่ไปนานมากเลย ไข่มุกบอก ไปนานมากเลย ไข่มุกคิดถึงอ่ะ <laughs> ไข่มุกคิดถึง อาจจะมืดๆหน่อยนะคะ ตกลงคิดถึงใครคะไข่มุก รู้สึกว่า อ่า คุณจะเฟียแต่น้ำเพชรเลยนะคะ
หมูจะเฟีย
อ่า เฟียไง รู้จักคำว่าเฟียไหม
ไม่ใช่มาเฟีย
<laughs> ไม่ ไม่ใช่มาเฟีย
คนละความหมายคำคำพูดเดียวกันแต่ว่าคนละความหมายให้ความหมายเลย
โอ้ยเบิ่ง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 แม่ไม่ อ้อนพี่น้ำเพชรใหญ่เลย
โอ้ยแกไปอยู่น้ำน้ำเพชรก็
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังพาไปอยู่กับพี่น้ำเพชรดีกว่า บ้านพี่น้ำเพชรมีมีหลักผูกช้างเยอะ โอเคค่ะ รู้สึกว่าจะ มืดๆแล้วเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างแฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับ ช่องน้องน้ำเพชรนกแก้วด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้าสวยๆจ้าก่อนจ้า
<laughs>
เสียงประสานกัน
สวัสดีค่ะ